แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่างรายชื่อ 3 กองหน้าเป้าหมายเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เตรียมรายชื่อกองหน้าที่ต้องการเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีเป้าหมายที่จะเพิ่มทางเลือกในแนวรุกก่อนถึงฤดูกาลใหม่ ตามรายงานของ ESPN รายชื่อกองหน้าที่เป็นเป้าหมายของยูไนเต็ดได้แก่ ไอแวน โทนี่ โจนาธาน เดวิด และโจชัว เซิร์คซี่ ไอแวน โทนี่และโจนาธาน เดวิดกำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดและลิน ตามลำดับ โดยทีมเบรนท์ฟอร์ดต้องการค่าตัวอย่างน้อย 50 ล้านปอนด์สำหรับโทนี่ ซึ่งเป็นหัวหอกทีมชาติอังกฤษ ขณะที่โจชัว เซิร์คซี่ มีค่าฉีกสัญญากับโบโลญญาอยู่ที่ 34 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าอนาคตของเอริค เทน ฮากกุนซือชาวดัตช์ของยูไนเต็ดจะยังไม่แน่นอน แต่สโมสรกำลังผลักดันธุรกิจการซื้อขายอย่างต่อเนื่อง โดยพวกเขามีความกระตือรือร้นที่จะเพิ่มกองหน้าเข้ามาในทีม หลังจากที่มีเพียงรัสมุดฮอยลุน ที่เป็นหัวหอกอาชีพเพียงรายเดียวในทีมชุดใหญ่ อองโตนี่มักซิยานจะออกจากทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงปลายเดือนนี้ ขณะที่ยูไนเต็ดก็พลาดหวังในการคว้าตัวเบนจามินเชสโกที่คาดว่าจะต่อสัญญาใหม่กับแอร์เบไลซิก หลังมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีก สำหรับไอแวน โทนี่ทำไป 4 ประตูจาก 17 นัดในพรีเมียร์ลีกให้กับเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลที่ผ่านมา หลัง return กลับมาจากการติดโทษแบนยาวในข้อหาผิดกฎการพนัน โจนาธาน เดวิดมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในลีกเอิงโดยทำไป 19 ประตูให้กับลิน มีเพียงคีลิยัน เอ็มบัปเป้ที่ยิงได้มากกว่าเขาในฤดูกาลนี้ โจชัว เซิร์คซี่ทำไป 11 ประตูและ 5 แอสซิสต์จากการเล่นให้โบโลญญา และมีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าตั๋วไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังว่าการเสริมทัพในครั้งนี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง และความคมในแนวรุกให้กับทีมในการแข่งขันฤดูกาลหน้า